อะไรวะเนี่ย สายใครเข้าวะ
ฮัลโหล ทำไมโทรไปไม่รับเลยอะ รู้เปล่าว่าเป็นห่วง
เออ ว่างทำไมอะ
โอ้ baby girl เธออยู่กับใคร โอ้ baby girl เธออยู่ใช่ไหม ฉันต้องทำดีอีกกี่ครั้ง เพื่อให้เธอหันมาสนใจ เธอเอาแต่บอกว่าแย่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 ก็เธอไม่เคยแค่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 เธอเอาแต่บอกว่าแย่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 ก็เธอไม่เคยแค่แค่แค่กันบ้างเลย
ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย อ้าว
เธอทิ้งฉันไว้ที่ตรงนี้ เธอบอกฉันนั้นมันคนไม่ดี แล้วเธอทิ้งฉันไปไม่ใยดี เธอไม่เคยจะหันมองและเธอไม่เคยจะใยดี เธอไม่ต้องมาต้องมาพูดมาก เพราะเธอนั้นไม่ต้องมาพูดยาก แค่เธอบอกว่าเธอจะไป เธอไม่จำเป็นต้องพูดมาก เธอรักฉันจริงเธอก็แค่ทิ้งฉันไป แต่ว่าเธอบอกฉันว่าเธอมีเขาไง เอยว่าเธอมีเขาไง เอย โอ้ baby girl เธออยู่กับใคร โอ้ baby girl เธออยู่ใช่ไหม ฉันต้องทำดีอีกกี่ครั้ง เพื่อให้เธอหันมาสนใจ เธอเอาแต่บอกว่าแย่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 ก็เธอไม่เคยแค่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 เธอเอาแต่บอกว่าแย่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 ก็เธอไม่เคยแค่แค่แค่กันบ้างเลย